เอาฟูจิบีวีนอมครีมพิษพึ่ง5กล่องครับ
ทำไมซื้อเยอะจังล่ะครับ
จะไม่เยอะยังไงล่ะครับผมมีแฟนตั้ง5คนน่ะ
หล่อเลือกได้นะครับ
เขาไม่ได้ชอบผมที่ผมหล่อล่ะครับ
เอ้าแล้วชอบตรงไหนล่ะครับ
ก็ตรงที่มีครีมดีๆไปให้ใช้ทุกวันนี่แหละครับ
จัดไปครับ
อ่ะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อะไรอะ
เปล่าจ้า กำลังเก็บเงิน
จัดร้านเสร็จหรือยัง
จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปทำงานจ้า
ถ้างั้นก่อนออกไปทำงานกวาดถูหน้าร้านให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปล้างชามเสร็จแล้วแวะจ่ายค่าแชร์ให้ด้วย
ขอไปทำงานก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปทำงานสาย
ถ้างั้นพอกลับมาจากทำงานแล้วมาล้างรถแล้วมาซักผ้าเสร็จแล้วขากลับซื้อบิงซูมาให้ฉันด้วย
โอ้จ้าจ้าจ้างั้นขอไปทำงานก่อนนะ ไปละ
เชิญ อ่ะ กลับมาแล้วเหรอไหนบอกไปทำงานเลยโกหกใช่ไหมถ้างั้นไปล้างรถเลยอยากลองดีใช่ไหม
โอ้ยที่รักฟังก่อนจ้า ผมเนี่ยไปทำงานแล้วแต่ไปทำงานสายเจ้านายก็เรียกไปด่ายกใหญ่เลยแล้วสุดท้ายก็ไล่บอกไปลงนรกซะผมก็เลยกลับมาหาคุณไงครับที่รัก
พอเจ้านายใช้มาลงนรกแกก็กลับมาบ้านแล้วกลับมาหาฉันแกคิดว่าฉันเป็นนรกใช่ไหมฮะคิดว่าฉันเป็นนรกใช่ไหม อยากลงนรกมากใช่ไหม เข้ามาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาลงนรกเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เนี่ยนรกข้างนั้นข้างในเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
ยังไม่มาอีกมาดิมาดิอยากลงนรกไม่ใช่เหรอฮะ
เมื่อคืน เมื่อคืน 7 ดอกยังไม่หมดแรงอีกเหรอจ๊ะ
เข้ามา เข้ามาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
มาดินี่